แล้วคนหน้ากันนะ
มาจากไหนอ่ะ
มาจากซีรีส์
ซีรีส์เธอเป็นแบบ มันเป็นคำตอบของนางงามบางทีกระเทยชอบดัง
ว่า
ระฆังดังก็มันตี
แล้ว ระฆังตีไม่ตีก็ดัง อ๋อ
เออ เอามามาพร้อม สามสองหนึ่งอ่ะมา
ดีพร้อม
เดี๋ยวก่อน อ่ะมาเธอค่ะไป ย้อนวัยเป็นไงบ้างลูก
ระฆังดัง
เขาดังเขาตี
ติดพอก่อน
เป็นไงบ้างกับ มีเลโก้
เออ
ก็ดีนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราแบบได้ย้อนไปถึงแบบ ตอนเด็กเรามีโอกาสได้มาเจองานแบบนี้เราน่าจะแบบโอ้ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าพอตอนเด็กเราก็อยู่กับเลโก้อยู่กับโลกของเลโก้นะว่าต่อนั่นต่อนี่ต่อถ้าได้กลับไปเล่นเยอะขนาดนี้
เออ
ฟินแน่นอน
เออ
เลโก้เหมือนกันครับก็แบบชอบต่อแบบเครื่องบิน ต่อเครื่องบินบ้างรถบ้างเออปราสาทบ้าง
บ้าง นี่เจ้าหญิงเลยภาษาเจ้าหญิง
มีบ้านมีรถ
อ่าอ่ะเชิญชวนหน่อยเชิญชวนน้องๆหน่อยนะคะวันเด็กแล้ว
ครับผม ก็ เลโก้ Kids Carnival นะครับตรงกับช่วงวันเด็กพอดีนะครับ งานเลโก้สุดอัศจรรย์วันเด็กบันลือโลกนะครับผมที่พารากอนนะครับ SiamParagon ชั้นหนึ่งนะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่นะครับใครว่างก็อยากให้ลองมาเดินเล่นต่อเพราะว่ามีของแจกมีของรางวัลมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะมันเป็นโลกความฝันในวัยเด็ก
เอออ่ะพี่พี
ครับก็ฝากงานที่บอกเลยนะครับผมที่พารากอนนะครับ ไม่พูดซ้ำ
เออเพราะว่าปีนี้พี่พีจะเป็นคนใหม่
ใช่วันนี้คือพี่ไม่พูดเยอะละ
อ่า
พี่จะพูดน้อยละ
ก็พูดไปเรื่อย
ใช่
แต่บนเวทีเมื่อกี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
บ้าง ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับเลโก้สุดอัศจรรย์วันเด็ก
เออกลายเป็น ความฝันวันเด็ก
โอ้
พี่บอกแล้ว
ปรบมือปรบมือ
ยอด คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
เออ
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
เมื่อกี้พูดไปเรื่อยเหรอ
บอกให้มีแฟนใหม่
แฟนใหม่แต่เป็นคนเดิมที่ดีขึ้น
เออก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอะเป็นคนใหม่เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารักขึ้นดี
เออ
แล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
น่ารักอยู่แล้ว
เออ
ฮะ ก็คำขวัญคือเป็นคนใหม่ไง
อ่าแล้วบิวกิ้นเป็นคนใหม่หรือยัง
อ่า
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันเลยครับ
เก่าเก่า
หรอ
ใช่
เลิกพูดต่อไปเลย
ก็ดีใจครับดีใจนะครับที่ที่แบบทำพวกเราอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจในการทำของเด็กด้วย ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆไม่คิดเหมือนกัน ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเออแบบ จะได้มา ใช้
ตกใจไหมตอนที่แบบตอนที่เป็นข่าวมาว่าเฮ้ย ให้สัมภาษณ์ว่าแบบได้ประโยชน์อะไรมาจากพีพีอะไรเงี้ย
ก็ตกใจนะครับ
เดินเดินเดินในของเราเออ เออ อ่ะต่อได้เลย
เราเราต้องเราต้องมองแบบเนียนๆเหมือนไม่ได้เหมือนมีคนชาวบ้านชาวบ้าน
เออ
ลืมไม่ได้คำถามคือ
เออ อ่ะตกใจตกใจตกใจอยู่
อ๋อตกใจครับแล้วก็
ตกใจไง
เฮ้ย ตกใจแล้วก็ดีใจครับดีใจดีใจ
เออ มีประโยชน์อะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด
นี
ทุกอย่างผ่านการคิดมาแล้ว
่ คือจริงๆแล้วเรามีซ่อนเร้นเขาเรียกว่าเป็นความหมายอันลึกซึ้งในคำพูดทุกอย่าง
ใช่ที่จริงเราซ่อนไว้
ให้บิวกิ้นไปดูเลยได้ไหมก่อนได้ไหม
ฮะ แบบมันแบบมันมันน่าสนใจมาก
โฟกัสก่อน
เออ
โอเคโอเค
เอออ่ะต่อได้เลยค่ะ
ฮะ
พี
เอาพีพีคำถามแค่นั้นแหละ
เราซ่อนเร้นอะไรแบบความหมายอันลึกซึ้งไว้
ก็ซ่อนตลอดเวลาพี่พูดอะไรพี่คิดตลอด
นี่
ก็ขอบคุณแล้วกันครับ
ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าดีดีดีครับแล้วก็
อ่ะพี่เติมพี่
อ่ะไปก่อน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 
เอาถึงไหนแล้วเนี่ยงงเลยซ้ายขวา
ดีว่า
ก็รู้สึกดีที่ผมพีพีเขาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยในบางเรื่องนะก็
เรื่องไหน
ฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อันนี้พี่พีพี่พีเปลี่ยนจริงๆไหมคะ
อะไรนะฮะ
ว่าพี่พีเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงไหม
คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
เออ
แต่เราบอกเมื่อปลายปีที่แล้วว่าเราจะเกียร์พีนะ
ใช่ครับ
แล้วจบ
พี่เขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้ว
เขาสุขุมขึ้นไหมคะเขาบอกมีเขา
อะไรนะ ไม่ใช่ส่วนนี้นะส่วนนี้ไม่
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับ
สุขุมมันอาจจะเป็น inner ไง
อ่า
อาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
อ่า โอ
ตัดสินใจ้แบบละเอียดขึ้น
ใช่เราเป็นคนซับซ้อนเหมือนกันเนาะ ซับซ้อนแบบ
ซับซ้อน
ซ่อนเอาไว้เลยอ่ะ
ซ้อนหลายซอกมาก
ซ่อนหลายอย่างมาก
อ่า เออ
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ดีใจนะผมว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าผมก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่างใช่ไหมแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบ อ่าโพลใช่ไหมโพลออกมาแล้วก็ได้เป็นนักร้อง ก็ดีใจขอบคุณ อ่าหนึ่งจุดเจ็ดโพลใช่ไหมครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่รู้สึกว่าผมแบบ ควรกับสิ่งนี้ด้วย
เรา
ฮะ จริงๆก็ผมว่าทุกคนก็ก็คู่ควรในแบบของตัวเองนะผมก็ดีใจที่ที่มีโอกาส อุ้ย ตกใจ
ฟังฟัง
ฉันไม่ได้พูดอะไร
อ่ะต่อ
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับผมว่าอย่างอย่างที่ผมบอกว่าผมว่าทุกๆครั้งที่ นะครับเหมือนว่าการทำงานตรงนี้ของผมกับพีพีแล้วผมว่าคนหลายๆคนอะไรเงี้ยการที่ เรา เรามี เรามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่ว่าว่ามันมีความหมายกับอะไรมีความหมายยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็น แรงผลักดันให้เรานั่นแหละแล้วเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองและทำอะไรให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่พีเวลามีรางวัลอะไรอย่างนี้ช่วยโหวตให้เขาไหมฮะ
พี่โอนตลอด
นี
พี่โอนตล่อด
อันไหนบ้าง
เออ
ทุกอัน
อันไหนอย่างเช่น
หมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
อ๋อ
ชี้ได้เขาโหวตใครรู้หรือยัง
เออ
ห้ามโกหก
ไม่มีคำว่าโกหก
วันนี้วันเด็กห้ามโกหก
แค่พูดไม่หมดเนาะ
พูดไม่หมดเฉยๆเออ
เออ อ่ะอ่ะแต่วันเด็กแล้วอยากให้สองคนพูดถึงแรงบันดาลใจไม่ยอมไม่ยอมอ่ะมี เออ ซื้ออะไรให้กันปีใหม่ลูก
ยังไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมแทนว่าผมจะซื้อเลโก้ให้พีพี เพราะว่า พีพีเขาจะ ได้ โตขึ้น
มีสมาธิโฟกัส
มีสมาธิโฟกัสใช่
เออ
ใช่
กล่องแดงกล่องแดง
ไหนอ่ะ
แล้วไหนปีนี้อ่ะ
ฮะ
เออ
ไหนปีนี้อ่ะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ไม่มุกเดิมใช่ไหมไม่ถุงแดงกล่องแดงใช่ไหม
ไม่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 เพราะว่าพีพีเขาติดสัญญาแบรนด์ดังระดับโลก
อ๋อ
เขาเป็นแบบ world celebrity ครับพี่ระดับเนี้ย
เออ
แล้วของที่ซื้อให้อะซาเลีย
ฮะ
ที่ซื้อให้ซาเลีย
เฮ้ยพี่พีให้ไปแล้วเหรอ
ให้ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ปีใหม่เหรอ
ให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิ้น
นี่
นี่ให้ระหว่างปีนี้มาแตกชิ้นให้ตามเทศกาลเลยนะ ให้ให้ให้ตอนรับปริญญาแล้วมีบอกให้มันเจ็ดชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ่งกันปีใหม่กันเหรอ
เหมาไง เออเหมารวม
ตัวกัน
มันเป็น year plan เนอะ year plan year plan
โอ้ถ้า ถ้า งั้นเนี่ยถ้างั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไม่ถึงหมดชีวิตแล้วล่ะที่เคยให้ไป
เออให้ไปเลยลูก
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
เออ
ฮะ
เดี๋ยวซื้อให้เลย
อยากซื้อให้เลย
พูดตรงนี้เลยเดี๋ยวซื้อให้เลย
ได้
อ่ะอะไร
สยามพารากอน ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว
เออ
อ่า
แค่เราไม่รู้ตัว
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
ยังไม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่เปิดเผย
ใช่เป็นแบบความลับ
เออ
เหรอ
ไม่เคยดูข่าวหรอ
นี่
เอาอะไร
เออไม่เฉลยที่ตอนหลังแบบที่บ้านแบบ ไม่แน่
เออ
อยากได้เลโก้ไหมเดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ได้อยากได้ซื้ออะไรก็ได้ซื้ออะไรอ่ะหนูก็รับให้หมดแหละ
เออ
อ่
เนาะ
ความหวังดีเขาถึงเคยแบบ
า
ปฏิเสธโอ้ยดราม่าอ่ะสุดท้ายวันเด็กแล้วค่ะสองคนค่ะในฐานะที่เป็นแบบ role model ของเด็กหลายคนเหมือนกัน
ครับ
อยากจะเติบโตมาเหมือนเราประสบความสำเร็จอยากจะฝากอะไรบอกน้องๆไหมคะ
ก็พี่ว่าจริงๆทุกคนทุกคนมีความตั้งใจเรารักหมายความว่าทุกคนก็เอ่อเติบโตมาแตกต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมแตกต่างกันพี่ว่าเราอ่ะแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวัน ก็พี่พัฒนาตัวเองเอ่อดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างแล้วก็ ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เป็นที่รักของคนอื่นครับ
อ่าดีมากปรบมือให้กับปรบมือให้กับพี่พีค่ะ
สาระก็มีนะ
เออ แต่เธอหาไม่เจอเอง
เออ
อ่ะบิวกิ้น
ผมว่าผมว่าวัยวัยเด็กมันเป็นวัยที่ที่เหมือนกับว่าเรามีความกล้า ที่เราจะทดลองอะไรใหม่แล้วก็การทดลองอะไรใหม่มันมีเยอะนะยิ่งเราเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งมีมีกำแพงมีความกลัวมี layer ของมุมมองหรือความคิดเรามันก็จะหลายชั้นมากขึ้นผมว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำหรับผมนะมันจะมีความสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยอยากให้เด็กๆทุกคนไปลองทำอะไรที่อยากทำไป explore ไปสนุกกับชีวิตให้ได้มากที่สุดเพราะเราเติบโตขึ้นเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรที่เราเติบโตมาเราอาจจะไม่มีโอกาส
อ่าพูดได้ดีครับปรบมือให้กับพี่
ระฆังดัง สาระก็มี
เพราะว่าอะไร
ระฆังดัง
ราคาอะไร
เพราะคนตี
เออ อะไรต่อ
ฮะ มาเข้ามาในกล้องด้วยกัน
รักข้างดังเพราะคนตี
เออ
มีเลโก้
ระฆังดี
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
รู้ตัวก็ดี
อันนี้คือคำขวัญเหรอ
คิดแบบสด
คำขวัญเออโอเค
อ่า เออครับ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป ไปชิดชิดกันนิดนึงหนึ่งสอง ก่อนก่อน
อาจจะพยายามค่ะ
แต่อ่ะกล้องนี้ครับหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
เราเป็นชาวบ้านปะชาวบ้าน
ๆเดี๋ยวตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวมานี่นะ
อ่ะก็นี้ก่อนพี่เก๋โอเคสาม แล้วก็มีต่อจาก
ได้ได้
โอเคกัน
ไม่ได้เหรอแม่ ไม่ได้เหรอ บอกลูกก่อน หอมเลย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 